เฮ็ดจังไดนี่เอากระปูออกจากหวกซะก่อนนะนี่
เอาไปใส่หั่นบ่น้ำปลาบ่
เอามาใส่ปลากับกบนี่เอากระปูดิมันจังไตบ่ไตออกนี่ เอาคือเต้นสูงแท้
จังหวะเดียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปูบ่ได้บ่หวก อันนั้นคือตัวหนึ่งนั่นกระปูนะ ใส่ แม่งอันนี้เด้แม่งข้าวสารนี่ดิเฮ็ดจังได
ใส่
แม่งข้าวสารเอาใส่กับหวกนี่แล้วเนาะ
ไปหาหน่อย
ใส่กระตากับหวกแล้วพอจะเทศหยัง
หาไฟมาห้อง
โอ้ห้องตัวนี้ก็เอากระตาใส่บ่
อืม
นี่ ตัวนี้ก็พ่ออันนี้เด้อนี่กบกับปลา
โอ้ย
<laughs> ฮักตัวนั้น โอ้ยฮักกับบ่อันนี้พอดี
โอ้ย หักบ่ได้จังว่าทักเสีย
เอ้ย ทางแห้งเลย <laughs> คู่ข่อยมวนหน่อยปุ๋ยเลย แต่ว่าเฮ็ดจังซั่นบ่
อ๋อ
พ่นบ่เต็งบ่เฮ็ดจังสิไปบ่
แม่
กระปูสิบ่ออกมาบ่
บ่ดอกผู้มันสิขึ้นกิน
อ่าอ่าบ่ออกก็ไป กบอีกแล้ว เอาใหม่คือรูดลง
หอยเราเออรุดบัวเป็นหยังมันลงเงียงอยู่
ว่า เดี๋ยวเด็ด ได้ปลาดุกกับสองกบสองเด้อจ้ะหวกต่างหากเอ้า หลุ่นไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
สามเมื่อไปลงอีก สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
แม่นาพาเลาะเด้อจ้ะวันนี้ สายสายบรรยากาศสายสายของวันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะจ้ะ พาพี่พาน้องขึ้นผู้ขึ้นโคกเด้อจ้ะโมเป็นผู้หรอก ขึ้นโคกหาสอนเด้อจ้ะสิสอนเบิง ได้หยังเอาอันนั้นเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องอ้าว น้องทึ่งพี่ละ ปลาพี่ได้เนาะ
อืม
ปลาเห็ดเลาะปลาเห็ดเด้อจ้ะไม่น่าสิสอนเบิง เป็นบรรยากาศจาก หาเห็ดมาสอนเบิงเนาะจ้ะหาอยู่หากิน
พิกัดพิกัดเท่ากับบ้านน้องเมฆตำบลหงสาอำเภอบุญทลิกจัง
ตาม โอ้ยแดดจนแนมบ่เห็นหัวของที่หัว
เดี๋ยวนี้
โอ้ น้องนี่ก็แดดแห้งคนนะหัว หัวหลายอยู่เด้อ สองบาทถืออัน อันนี้ ถือแม่งอันนี้ บาทนี้มันถืออันนี้อยู่ แม่งยังก็
นี่ก็สาร
แม่งข้าวสารเนาะ หัวหลายเติบอยู่เด้อจ้ะ เฮาเก็บเอาแต่หัว น้องยังป่าขึ้นมีพอ
อืมอะไรเนี่ย
ปลาซิวปล่อยลงเลยปลาซิวเฮาบ่เอา ปลาซิวก็หลายอยู่เด้อจ้ะ เก็บเอาแต่หัว เก็บเอาแต่ลูกออด อืม อืม ตัวใหญ่แล้วเด้อหัว มีแต่ตัวงาม มันแดดมันแนมบ่เห็นปานใด ส่วนมันนี่ขึ้นไปเก็บห่มห่มบนห้าห่มเลย ยานปลาซิวตายกับปานนันนี่ละ ก็ที่อยู่ลุ่มๆ พันเดือมซะเหลือเกิน เยี่ยมเสือเหลือเกิน ไปที่บ้านของเจ้า
แดดนะ แดดแห้งวะ
เอาของเจ้าคือลงน้ำเขาคือจะไปเห็นตัว เอาขึ้นมาให้ในเต็มเสียทีละ
เราก็เห็นตัวนั้น
ให้เห็นหัวให้ทีละเห็นสับปะสิวแท้ นี่หัว น้องนี่มัน น้ำมันหองมันไหลมาเนาะน้ำหองไหลมาปลาก็ขึ้นน้ำเด้อน เห็นว่าน้องอยู่อันนี้ก็มีปลาคือกัน แต่น้อยสิว่ามีหัวได้นี่ ที่มีแต่ปลา เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บไว้ไว้ก็บ่พอตายหรอก หัวหัวเอาแต่หัวปลาไม่เอา อืม ไก่สิเบิดแล้วค่ะ เขาจังสีดปลาลงน้ำ เบิดแล้วน้ำก่อยเบิดแล้วน้ำเจ้าหัวเลย หาอยู่หากินนะจ๊ะโรคบาดแดกเด้อจ้ะสอนหัวเขา ว่าสิหาสอนหัวสิมานบ่น้อมีแต่หัวเขียดสะอาดเด้อพ่อแม่พี่น้องไข่เพิ่น แต่ว่าโตเพิ่นแท็กซี่ท่านมีหรือบ่เนาะจ้ะ อ่า อ่าขึ้นเบิ่งเด้อ อ่ามีหยังน้อ ดึงขึ้นมาห่มๆเลยพอ บาด อ่า โอ้ยอ่า คุครุ กระปูก็มีเอ้ากระปู เอาไปเอาไป เอาไป นั่นตัวหนึ่งเนี่ย เฮ้ยตัวใหญ่เลยตัวนึง อ่า เก็บหัว เก็บหัวคือเก่าอุ้ย มีแมงเหนียวน้ำเลือดนี่แมงเหนียว ว่ามันมีแต่รวกนะจ๊ะแมงเหนียวด้วย โคตรส่งสิได้มกอยู่เลยแล้วเนาะ
จะได้หมดแล้ว
<laughs> เอา เหนียวนะ มุกเหนียวแน่ อันแมงข้าวสารแน่ใส่กับหัวเด้อหอมใส่กัน เออจะเป็นติดเนาะ ติดเนาะ
ลูกปลาเข็งกัน อืมมันหอมขนาดนี้
เบิดบ่ เลือดปลา โยนลงน้ำคือเก่าแล้วปลาเนี่ยเอาตัวหัว เอาเหรอ ได้ยัง ยัง
ปลาดุก
โอ้ ปลาดุกตัวนึงเอาปลาดุกสองเลยพอ
สองตัวกบตัวหนึ่ง
กับกบตัวนึงเอากบก่อนพอกบกบ
อืม
อืม ออกจากน้องหวก <laughs> มาน้องธรรมศาสตร์ มีทั้งกบทั้งอันปลาเอาให้จังได เนี่ยแม่งอันนี้ข่อยมันสีบ่อันนี้บ่เอาใส่นี่
เอาใส่ทั้งไต
ฮะ
ใส่ทั้งไตนะ
เออฮะ ใส่คู่เขาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อ่ะ
โอ้ยปลาดุกตัวนี้ใหญ่นะพี่น้อง
ใหญ่บ่ ปลาดุกหน่อยเอาอยู่บ่ไหนปลาดุกหน่อยเอาบ่
บ่เอาก็เอาปล่อยซะ
เอา กบเอาลง
นี่
โอ้ย เลยกบกับปลาดุกปลาดุกตัวนั้นใหญ่เติบอยู่ตัวบ่เอาสม
เอาอยู่เอา
เอาเอาเขาไว้เออ ม่วนกุ้งบ่เอาเนาะ
โอ้กุ้งหน่อยแฮะ
กุ้งหน่อยเอาไป ลงน้ำไว้คือเก่า เฮ็ดจังไดนี่เอากระปูออกจากหวกซะก่อนนะนี่
เอาไปใส่หั่นบ่น้ำปลาบ่
เอามาใส่ปลากับกบนี่เอากระปูดิมันจังไตบ่ไตออก เอาคือเต้นสูงแท้
จังหวะเดียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปูบ่ได้บ่หวก อันนั้นคือตัวนึงนั่นกระปูนะ ใส่ แม่งอันนี้เด้แม่งข้าวสารนี่ดิเฮ็ดจังได
ใส่
แม่งข้าวสารเอาใส่กับหวกนี่แล้วเนาะ
ใส่ห้าไป
ใส่กระตากับหวกแล้วพอจะเทศหยัง
ห้าไปมั้ง
โอ้ห้องตัวนี้ก็เอากระตาใส่บ่
แน่
นี่ ตัวนี้ก็พ่ออันนี้เด้อนี่กบกับปลา
โอ้ย
<laughs> หักตัวนั้น โอ้ยหักกับบ่อันนี้พอดี
โอ้ย หักบ่ได้จังว่าทักเสีย
เออ ทางแห้งเลย <laughs> คู่ข่อยโมหน่อยปุ๋ยเลย เอาว่าเฮ็ดจังซั่นบ่
อ๋อ
พ่นบ่เต็งบ่เฮ็ดจังสิไปบ่
แม่
กระปูสิบอกมาบ่
บ่หรอกปูยังสิขึ้นกิน
อ่าอ่าบ่ออกก็ไป เลิกอยู่บ่น้ำนั่น
เฮ็ดเจ็บอยู่
ห่วยให้ลงน้ำอยู่บ่
เดี๋ยว
มันบ่คือน้องหวกเด้อนี่ <laughs> บาดแตกในกบกับปลาเอาเบิ่งบาดที่สองเบิ่งว่านี่ <laughs> สิหวานหยัง กำลังแดดๆ
อืม
ขึ้นมาอีหยังพอ
ปลาดุก
อู้ปลาดุกอีกแล้ว
นี่
อีหยังไหนๆที่มีแต่ขี้ตม
ปลาคอหน่อยก็มี
ใส่
โอ้
โอ้ยปลาคอหน่อย
ปลาดุกหน่อยปลาคอหน่อย
เอาแต่ปลาดุกพอปลาคอถิ่ม
นี่เนาะ
มันลงหนามือให้มันใหญ่
ใหญ่เนาะ
เอาปลาดุกไปใส่กันเดี๋ยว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  อ่ะ อ่า ขึ้นมาเบิ่งอีกเบิ่งให้ เบิ่งแต่ตอนขึ้นเด้อจ้ะตอนสอนบ่ได้อันมีหยังละพอ
กบเดี๋ยว
เอากบอีกแล้ว อ่ะ อู้ย กบอีกแล้วเต้นลงๆเลยอ่ะ
เลย
ได้อีกแล้วกบ กบนะจ้ะ มาสรุปอยู่บ้านเด้อจ้ะแนวใด อยู่ฝุ่นฮ้อนหลายแดดหลายว่าซั่น มาเหือนเด้อจ้ะเอาของมาใส่เบิ่งแล้วพอว่างแงงไว้เลย ว่างแงงไว้บนสิตากพุ่นล่ะ หาแนวมาเบิ่งก่อนนะว่าเฮาได้หยังแหน่มื้อนี้ มาฮอดบ้านมาสรุปอยู่บ้านเด้อจ้ะ แต่ว่าเฮาบ่ทันให้เบิ่งเฮามาทำความสะอาดหวกซะก่อนเนาะจ้ะ ทำความสะอาดหวกแล้วซะก่อนเฮาจังสิมาสรุปเนาะว่าได้หยังแหน่เนาะจ้ะ สักครู่สักครู่ เพราะว่าหวกเฮาก็เก็บมาเลยเนาะจ้ะเฮาก็บ่ทันได้ทำความสะอาดเพิ่น ทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวจะมาชมกันว่ามันหยังเนาะจ้ะมื้อนี้ เพิ่นใหญ่เราเฮ็ดดีดีเลยไก่เราบ่พอ
อืม ใกล้เดี๋ยวใกล้เดี๋ยว
เฮ็ดแล้วบ่
ใกล้เดี๋ยวใกล้เดี๋ยว
<laughs> เราทำความสะอาดเฮ็ดหยัง เป็นวัตถุอย่างเลยจ้ะลูกอีสาน <laughs> มันบ่มีคนผ่านี่เนาะ เราผู้เฒ่านี่ล่ะเฮ็ดกินเองของแซ่บๆแล้วเราพ่อบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างก่อน
ล้างอีกทำความสะอาดเรียบร้อย
อืม
เฮ้ยคือหลายๆแท้ เฮ้ยหวกยังแน่เราพอหวกกบก็พอแค่สะอาดเนาะ
โอเค อืมอืม
กับเหนียวแน่อันแม่งข้าวสารเนี่ยจ้ะจังสิ แม่งข้าวสารไผเคยกินแน่จ้ะหอมหอมนี่แม่งกับแม่งขี้เตา โอ้ยขึ้นสิเนี่ยมก มกใหญ่เติบเลยจ้ะนี่ <laughs> หวกหวกก็แม่งข้าวสารเนาะจ้ะ ทำความสะอาดแล้วก็เป็นตะกินอยู่ตัวละงามอยู่ตัวละ แต่กี้เฮาบ่ทันทำความทำความสะอาดเพิ่นก็ได้บ่งามเนาะจ้ะ ตัวนี้เฮาสอนน้องน้องที่อยู่เทิงๆเนาะ
นี่
น้องเทิงๆที่น้ำขึ้นบ่ทันฮอด เฮากายมาเฮาก็แว่ลงมาอีกแว่ลงมาอีกมาสอนอันน้องน้องจนน้ำฮอดเด้อจ้ะนี่ อีกน้องหนึ่ง น้องนี่ก็ได้กบสองโตว ปลาดุกสองโตวเนาะม่วนเป็นกระปู
อืม
หาอยู่หากินหมานอยู่เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้เฮาก็ออมใส่บักบวบใส่หรืออัน ใส่หยังล่ะ ใส่หน่อไม้ส้มก็ได้คาบนึงอยู่พ่อแม่พี่น้องนี่ ม่วนนี่ม่วนม่วนหัวเข้านี่เฮามกเข้าอันนี้ เฮามกหรือเฮาว่าอูก็หลายๆเติบนะแล้วคาบคือกันเนาะ
หมูก็ได้ แม่น
แต่สองคาบเลยจากไปมื้อนี้เปลี่ยนจากอันหาเฮ็ดล่องลงหวยลงหองเมืองว่าซั่น กับหมานอยู่เด้อจ้ะบ่ได้ไปโดน หมาน บ่ได้ไปโดนถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่นาในเด้อจ้ะสิได้พอกับคลิปใหม่ๆว่ามื้อหน้ามื้อในแม่นาสิพาหาอยู่หากินแบบใดเนาะจ้ะเนาะ แม่นาก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาอยู่ดีมีแห้งสุขสุขทุกคน คลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องเท่านี้เนาะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ